จำจำดินขนาดโอ้ข้าข uh ้าข oh. ้ะ้ฝนตกมือว <accept> ่านเลเนาะเป็นต้มขึ้นมาไร้ช่ำมาหน้มิเตไปหน้าอย่างเดียวแล้วไปหน้าก่อนไปหน้ายกับไร้อีกเป็นไรเนี่ยบั ท<จ>ำกิเมี่ยหลังมันอ๋ทางนี้จําเป็นพี่คิดจําคือมิอยู่อ๋ท่วมตีนรถทางนี้เนาะแล้วสิว่าดไดไร ไปดึงขึ้นเนาะมค่าเลยาาาาาแามนะปะเดี๋ยเนาะรถรถถอกทรายมาดึงขึ้น พขึ้นไรดีขึ้นไรอย่างดีนี่ก็ไม่นี่คือรถข้าดินั่งข้ารถไนน์นี่ดูกเป็นค่าเด่นเลยอืมกล่าวท่าสบายดีเลยสวัสดีเลยเอฟดีของแม่แฝ่น้อยเบอร์สุขสุคนเนาะเปิดภาพมาเมื่อนี้กับพี่เล่พี่น้องเลยมาอัพเลเยอนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเป็นมือที่สามเนาะ ย่งจะนังัเดทเรียนอีกแ่ใส่กับังลงมือก็มือกับใช้ลงมือเทข้าพี่นองครับทำคอแปะกดกึ่งกึ่งกึ่งเนาะสวาสดีเสร็จยังไงเนี่ยกำลังเที่ยงเขาเชียร์ทีนี้เข้าไปไตไม่ว่าเขาสีผมเลยนะแล้วจะแอางสีนะกบผมเลย เลยเอาดินนี่อีกกันนะมำใเติมคูนกันดีกว่าเสีเอาไปถิ่มดีกว่าไปถิ่มเนาะเขาก็ได้ไปโยดอีกไปโยดตัวนี้อีกแมนมันคือสีบมชุดโบราณเขาบอกมันก็เป็นดินตายดินนั่นนี่อย่างเนละ<อ>มันแข็งแล้วกลัว่าเอาไปเขากะซีทุบๆุกท้อนน้อยแล้วเขากำลังเอาดินเกครับเด็ดห้องเมื่อนนี้กับฝนตกพี่น้องเลยแน่น<อ>แน,น่ช่วงตอนเที่ยงมาเที่ยงตอนแรกกับฝนตกเล้วบริเวณจัะ หลังนั่งกับพายุเห็ดมือว่านเนี่ยเนาะผู้สังเกษตรเดือดไปบดเลยพี่น้องเลยฝนโตมือว่านนี่ไปลายหลังเติบทางนั่งกับผู้เป็นเติร์ดหลังคาเฮือนเราเจ้าของเพฟูนเกอบูฮูใช่ไหมเนี่ยเนาะเจ้าของมาไปไทยเน่ย จาของแล้วมาพ่อพอดีดีปรีหลังค้าเพื่อนแล้วเถอะไปไมอไปเหีบ้านอ่ไงเนืค่อจะทุบแล้วตัวนี้ค้าอันดีนนเนี่ยนี้เนาะไม่อยู่วะอย่าบอมันแข็งมันยังวะ ใส่หรออแล้วแล้วแล้วว่นแล้วแล้วกับมากับผู้ดีิผลตกใส่แล้วกันนี่แล้วพะกันเฉยงเงินเฉยงเรียบร้อยเลยปีนหัวแล้วดูกอเนแมนอายด้อดี่มอดนะน่กลัวเหร

่อยก็บอกเจ้าอยู่ได้แบบเวลาคนห่วงตัวห้อนอนให้เพื่นเห็นเห็นไงกูมูอ่ะเจ้าแบบ่ได้บอกใช่ไหมแบบนี้แหละเขาพยายาเดี๋ยวเ้อไ้ว่านาช่วงกกแล้วเาพ้าสกได้วตอนแรกใอรก็บอกเจ้าว่าห้องนอนให้เพื่อนเห็นไงกว่าห้องปกติชห้องนี่นะผู้นี้นี่ Mang quá dạng hoa. Muyên mang honey. mẹ anh em nó. Mẹ tìm kiếm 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 nó kiếm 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 Nó kiếm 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 <laughs> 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 Hoàng Nam có tông nay nhai máy Hoàng Nam cả Mà như thông hùa đấy Hoàng Nam như thông hùa nó đi đấy Ừ. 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 này Và Ừ. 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 Ừ ngồi hùa thang hươn, áo nội phụ anh nó ừ, ừ. Bà chị ngồi với, hùa cần thương phụ ừ có đẹp cươi thịt nửa đấy, ngồi bề thang hươn, áo nội, cả thịt nửa cứ gắn thịt nửa anh chị vẽ nó nó ừ này không có gì ừ ngồi ngay này

bò bò khoan tháp cả nhốt cái gì đấy chỉ đình thùng nhu <laughs> tháp à bò <bơ? cười> bò ngang bò mai rồi nó thôi dầm nhiều bò จดินของคนนะลูกเล้ว กาจะพอขึ้นมากแบบเฮงมาก่กอนกูสูนะเห็ดบอลั่นเทศขัน้นใส่บ่ เด็กๆไปนี่น้องกระต้อน้องกระต้าสบายดีป้าลุงกไหมยกมืองามงามไวหนาป้พี่โอ้ยน้องตาเอ๊ยถ่าลูกตาเอ้ยสบายดีก่อนโอ้เกิดจิตปรดิมานามือหนาเฮ้ยน้องโตเนาะยีดินของคนแล้วดูกระเพิ่นหายนะเอาไว้เอาไว้ ไม่อยากกินโอเคมันขาดของคนได้ดูเว้ยแม่แม่ปวดนะเลยเลยโอ้ยปวดเพื่อนเลยฮะ มาแล้วพี่น้องเยเนะบอกมาแล้วฮ<า>่าฮ่าอแต่เสีวเนาะป่านนี้อากรมาทางบอกทางปูนบ่พ่อพี่น้องก็สั่งมากขวดกวนนะ้อนเจ็ดร้อยก้อนบอ่พ่อนาะสั่งมาเพิ่มอีกสีร้อยลายโอ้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 คาแ้วแบบนี้เรียบร้อย <c oughs> ขึ้นมาเรียบร้อยาแล้ว จำจำจำดินขนาดโอ้คาคาคาโอ้คนโตของบ้านนี่เนาะเป็นต้มขึ้นมะไร่ช่ำบัเนี่ม่แต่ไปหน้าอย่างเดียวแล้วไปหน้าก่อนไปหน้าก็บมะได้อีกเป็นไรเด้อเป็น จำกิมมิมเนะาะทั้งหลังมันโอ้บอกคิดไปมันจี้ฆ่าเพื่อนวะมัน,น,นดลนะิล้วเนาะมันดินแล้วเด้น๊ะทั้ทงนี้จำกิปี้อยู่จำกิมมิ่งอยู่โอ้โหถ่วงตีนรถทั้งนี้เนาะูแล้วสิว่าอะไร รถคาขึนมาได้เลยเนาะคาเนี่ครับคานี่ยครับ,รรบ <c oughs> ท่านังวันนี้ได้ทำไหมแม่เด็กทำาโอ้ว่อนค,คนรุ่นนมาได้ไม่มาขึ้น,มมนเลยเนาะเบาเนาะ ไปเลยครับผมปักกิ่งมองการ์ดวันมองกาอ์ดวันนี่ mộng mô mộng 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 Nó mộng mộng nó mộng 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 Nó mộ mỗi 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 mỗi

รถเก๋รถแบบนี้เนาะมาเนี่ยไรเน,นี้ย<ม>เี้เฮ้ยรเก๋มารถเกีอืมมารถถอกทรายดึงขึ้นเนาะมันค่าเลย เดี๋ยวดิ้นดิ้นมันช่างอะนุ๊กง้มนะประเดี๋ยนาอรถรถถอกทรายมาดึงขึ้น คอนพ่วงพี่น้องเลยพูดขึ้นไนดนไนด,ขไดีขึ้นไดอยังดีีออตัม่นี่คือเล่ท่ารถน่งท่ารถไงน,น,นี่ดูมันค่าเด่นเลยมีอยู่ขึ้นได้เป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะมามาดูมาวันนี้ เขาไม่หนีกันเรียบร้อยไปจะกินนี่เขาหนีกันได้แล้วเนาะวันสุโร่มเลยรวมแล้วความหนักมันมันเป็นไง่างนี้เพราะว่าคุณน้องเราคมคุณกู ເພ right? right? ິ່ນຍົກໃຫ້ບໍ່ໄດ້ເອົາເນໃຈງດ còn tụt mất tệ cả nắp bảo bao hên, hey, còn tụt tệ cả nắp bảo, còn tệ cả nắp, còn tệ vào thứ nắp ก้อนแตกไปชิ้นนบ,บ้ากหันจะเอาไปให้กอ้อนเตะกเพื่อมาอยู่ทานะแถวเอเอแต่กนทานะอาต้นบปรตกก็เลยพือนี่ยังชิตกอีกได้ฝนนี่ตกเพื่อกคนโคกลังคาไปไลยยน้ไม <ป S 2> <ไป S 1> เลยน <ไป S 1> ลังนั่งกบายเ้อผู

พี่น้องในคลิปนี้กับสาวคลิปนี้กับเม่น้องเฟรดน้อยก็ช่วยเรีอตัวจุ๊บคลิปน้องเพียงฉันนี่เด้อฝากควาแม่พี่น้องกดตามและเป็นกำลังใจให้แม่น้องเฟรดเนี่เด้อก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพวกพ่อกันคลิปหน้านะ้อ